一声叫，身体好，窗来衣裳相会跑，看看东方出太阳，听听树上小鸟，เจ้า
มา นี่ หนังสือที่ม่าอยากได้
อ่าขอบใจ
ม่าร้องเป็นเหรอ
อยากร้องได้นะแต่มันจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ม่าแล้วม่ามาจากเมืองจีนยังไง มาไทยยังไงอะ
อ๋อ ที่เมืองจริงอ่ะลำบากมากนะข้าวก็ไม่มีกิน
อืม
ข้าวไม่มีกินแล้วแม่นะ อากงพอดีวันเกิดอ่ะ ไม่มีข้าวสักเม็ดหนึ่ง ข้าวต้มใส่ ใส่มังอ่ะมังใส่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 เป็นเส้นเส้นแล้วก็ใส่ลงไปข้าวข้าว ข้าวมันนิดเดียวเอง ใส่แต่ มังใส่เข้าไปจะได้มีเยอะหน่อย เลยน้ำตาจะไหล
อืม
กินข้าวก็กินไม่ลง คอแข็งไปหมด
อืม ม่ามาเมืองไทยแล้วม่ารู้สึกยังไงกับพระเจ้าอยู่หัวเรา
มีข้าวกินนะเพราะว่ามีพระเจ้าอยู่หัวช่วย อาศัยให้อาม่าอาศัยที่นี่กับพี่ชายกับแม่ด้วยนะ ต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว ให้อาศัยที่นี่มีเป็ดมีไก่มีข้าวกิน กินอิ่มท้องเลยอ่ะ
อยู่สุขสบายใช่ไหมม่า
อ่า อ่ามีมีมากินตั้ง อาศัยอยู่ที่นี่ตั้งสาม หกสิบสามปีแล้วนะ
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
起身早，身体好，窗内上相会跑，看看东方出太阳，听听树上小鸟叫。ข้าพุทธปุระเจ้า อนุราลีเล น้องพาบริบาลโอ้ย เอ โมลาโมลาเจ้า
มา อาม่า อาม่า
น้องพาบริบาล
อาม่า ร้องไม่ชัดเดี๋ยวก็ส่งกลับประเทศหรอก
ก็เก่งจังก็เจ้มาสอนอาม่าสิ อย่าถูสานะหมวยนะ
ถึงแม่ฝึกร้องไปก่อนเนาะ
อ่าต้อง ต้องเรียนไปก่อน ต้องมีคนมาสอน เอ้ย เอ เอ ไม่ไม่ไม่เอ การเมื่อดีเล น้องพาบริบาล
อาม่าขอขนมผมดีกว่าครับขนมผมครับ
เดี๋ยวก่อน
อ้าวเดี๋ยวได้ไง
พูดให้อาม่ารู้เรื่องก่อนถึงจะเอาขนมไป ช่วยช่วยอาม่าสักทีนะ
ครับครับอะไรครับ
นะ อ่ะแถวเนี้ย
อันนี้เพลงเพลงสรรเสริญครับ
อ่ะ อ่านว่าไง
ข้าวรพุทธเจ้าครับอาม่า
อ๋อแล้วก็แถวที่สอง
เอามันวรศิลการครับ
แปลว่าอะไร
ผมแปลไม่ได้ครับผมผมไม่รู้จริงๆครับผมอาม่า
คนไทยต้องรู้อยู่แล้วอย่าโกหกอาม่านะ
อันนี้ ไม่อาม่าเท่าไหร่ครับ
นี่นี่
ครับอาม่าอย่าร้องเลยฮะเดี๋ยวเราต้องยืนตรงกันทั้งร้านนะครับขนมเท่าไหร่อะ ขนม
บอกก่อนแล้วค่อยค่อยเอาขนมนะ เย ศีลาโภคาบริบาล พาบริบาลแปลว่าอะไร
โอ้นี่ไม่รู้จริงๆมาก
โอ้ยทำไมคนไทยไม่รู้จัก
อืม
ยิ่งกว่าใหม่อันจะ
อ่านได้แต่ไม่รู้ความหมายอาม่า
เอ่ออ่านไหนก็ได้
เย็นศีละพ่อพระบริบาลมา
อ่านไหน
มาร้องได้ไหมมา
เย่ พระโพ พระ
ดีค่ะร้องได้ถูกต้องประโยคนี้แปลแปลเป็นภาษาไทยนะข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมใจน้อมศีรษะถวายบังคมด้วยความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีบุญบารมีมากล้น นักเรียนร้องตามอีกทีนะคะทวนอีกทีหนึ่งค่ะ ข้า
เอบาลมบัจจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง
光荣伟大，您全心全意保护人民的利益。ประโยคที่นักเรียนร้องไปเมื่อกี้นี้นะคะมันแปลว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีแห่งสยามก็คือประเทศไทย หรือผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบและมีพระเกียรติยศสูงสุด
เราจะนำเงินส่วนนี้มาสมทบทุนของมูลนิธินะครับ
มองทางไหนคะ
ช่วยร่วมบริจาคด้วย
ยี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ ครับ
ช่วยร่วมบริจาคด้วยนะครับ คนละห้าบาทสิบบาทเงินของท่านมีค่าขอบคุณมากครับ ช่วยร่วมบริจาคช่วยร่วมบริจาคด้วยนะครับ
ปวงประชาเป็นสุขสาร
ปวงประชาเป็นสุข
ปวงประชาเป็นสุขสาร ปวงประชาเป็นสุขสาร
แจ้ ทำไรอ่ะ
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
แล้วไปทำไม
คนไทยใครๆเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นทั้งนั้นแหละแต่แจ้อยากจะรู้ความหมาย
รู้ไปทำไม
ตี
อืม
รู้ป่ะ
ไม่รู้
ถ้าคนไทยนะไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
อืม
ไม่มีวันที่จะสบายแบบนี้หรอก
อืม
เดี๋ยวแจ้จะเล่าให้ฟัง
อืม
นี่ เห็นรูปอาม่าไหม
เออ
อาม่าสมัยก่อนน่ะเขาลำบาก
เหรอ
ใช่ แต่พอเขาอ่ะมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ ได้ใบบุญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาเลยสุขสบายมากขึ้น
七声早，身体好，双来衣裳相会跑，康康东方树太阳，亭亭树上小鸟叫。共产党，常常动，经常见，常常讲，常常动，常常讲，常常见，常常想。
ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอผลแห่งพระคุณความดีที่ทรงปฏิบัติและรักษาไว้ตลอดมา ทั้งพาให้ประชามีชีวิตสุขสบายขึ้น